月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红盖下。
สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับช่อง Huaxia นะคะ ก็เป็นอีกช่องของนัดค่ะ เอาไว้ลงอนิเมะนิยายที่นัดชอบมากที่สุด วันนี้เป็นคลิปเบื้องหลังการถ่ายทำฉากนี้ลงจากสวรรค์ของซีรีส์สวรรค์ประทานพรหรือศรัทธานิรันดร์นะคะ ที่ Huaxia เนี่ยไปชิงตัวลูกสาวของจวิ้นอู๋ลงมาจากการถูกกักบริเวณณวังเซียนเลอร์ รอสอบสวนงานเลี้ยงเคลือบทอง งานนี้อยู่ในเล่ม 2 อนิเมะภาค 2 ที่จะเตรียมฉายในวันที่ 31 ตุลาคมนี้นะคะ ที่จริงตอนที่ลงจากสวรรค์ในเล่ม 2 นะคะ โดยใช้คาถาย่นพิภพพันลี้ของ Huaxia บนสวรรค์จากด้านล่างมาเชื่อมกับวังเซียนเลอร์บนสวรรค์ที่จวิ้นอู๋เนี่ยสร้างให้ลูกรัก แถมทำเลดีกว่าเพื่อนอีก พอเข้ามานะคะ ผีเสื้อซือหลิงก็ตามมาจ้า แล้วคนที่อยู่กับเซี่ยเหลียนในตอนนั้นก็คือมู่ชิงและเฟิ่งซิน สองคนนี้รู้จักผีเสื้อซือหลิงเป็นอย่างดี เพราะสมัยก่อนเฟิ่งซินมู่ชิงออกลาดตระเวนด้วยกันในช่วงวันสร้างหยวน เลยบังเอิญได้พบกับ Huaxia เลยได้สู้กัน สองคนนี้ก็เลยโดนผีเสื้อซือหลิงเล่นงาน แล้วผีเสื้อที่ว่ามู่ชิงกับเฟิ่งซินล้วนบอกว่ามันเป็นสิ่งอัปมงคล แต่สำหรับเซี่ยเหลียน ผีเสื้อซือหลิงมันน่ารักมากเลย มันชอบมาบินวนเล่นกับเซี่ยเหลียน อันนี้แหม มันก็น่ารักกับเธอคนเดียวละสิ เล่ม 2 นะคะ จะเป็นเล่มที่สนุกมากเลย ได้ไปเที่ยวเมืองผี ซ้ำเราจะได้เห็นเผยหมิงขายขำอีก ที่สำคัญเลยจะได้พบกับหลางเชียนชิว จะหล่อแค่ไหน ชีหลงจะปากแซบขนาดไหน แต่ว่าน้องก็เปิดตัวมาอลังการงานสร้างมากเลยนะคะ ปกติแล้วชีหลงมักจะทนกินอาหารของเซี่ยเหลียนไม่ได้ แล้วชีหลงชอบกินเนื้อคน ชอบฝนเลือดนะคะ ชอบเลียนแบบฟาฟา แต่งงว่าอาหารเซี่ยเหลียนที่ทำน่ะมันห่วยกว่าเนื้อคนได้ยังไง แต่เล่ม 2 เนี่ยบ้านน้องชีหลงลูกน้องของชีหลงก็จะมีสีเขียว เสื้อผ้าสีเขียว มีไฟสีเขียวทูนไว้บนหัว มันจะตลกขนาดไหนนัดก็รอดูอยู่เหมือนกันนะคะ ช่วงลงจากสวรรค์ก็คือช่วงที่หลางเชียนชิวเนี่ยจำวิชาแยกกระบี่ของเซี่ยเหลียนอยู่ในเมืองผีได้ จึงรู้ว่าเซี่ยเหลียนคือราชครูฟางซิน ผู้อยู่เบื้องหลังงานเลี้ยงเคลือบทอง จึงท้าประลองกับเซี่ยเหลียน แม้จะรู้ว่าตัวเองสู้ไม่ได้ก็ตามนะคะ จวินอู่ก็เลยสั่งกักบริเวณเซี่ยเหลียนและหลางเชียนชิว เซี่ยเหลียนเองก็บาดเจ็บจากการแยกกระบี่ ก็เป็นจวินอู่รักษาเบื้องต้นให้ เซี่ยเหลียนบาดเจ็บจากการช่วยหมิงอี เทพสุธาในเมืองผีของเซี่ยเหลียน ซึ่งการแยกกระบี่จากการปะทะของ Huaxia กับหลางเชียนชิว ซึ่งทุกคนคงรู้นะคะว่าวิชากระบี่ของเซี่ยเหลียนเนี่ยแม้จะไม่มีเวทเลยก็ตาม หากเปรียบเทียบกับเทพบนสวรรค์หรือใครก็ตามเนี่ยเซี่ยเหลียนในซีรีส์เรื่องนี้นิยายเรื่องนี้เป็นเทพสงครามอันดับหนึ่งนะคะ แม้กระทั่งเพยหมิงที่เชี่ยวชาญการรบก็ยังสู้เซี่ยเหลียนไม่ได้ เซี่ยเหลียนใช้ดาบในคลังของ Huaxia เนี่ยแยกกระบี่ของหลางเชียนชิวกับดาบโค้งเอ้อมิ่งของ Huaxia พอปะทะกับเอ้อมิ่งแล้วเนี่ยมันก็ลาวเลยใช่ไหม พอปะทะกับกระบี่ของหลางเชียนชิวมันก็หัก เอ้อมิ่งก็เลยปะทะเข้ากับเซี่ยเหลียนเต็มแรง คือน้องร้องไห้หนักมากเลยนะคะ น้องเอ้อมิ่งเนี่ยขนาดเซี่ยเหลียนอยู่บนเขาแล้ว น้องก็ยังสั่นไม่หยุด จน Huaxia บอกว่าท่านจะขอโทษมันทำไม ท่านจะห่วงมันทำไม สันหลังต่างหากที่ผิด แถม Huaxia ยังตบเอ้อมิ่งอีก จนเซี่ยเหลียนถาม Huaxia ว่าไปตบมันทำไม เนี่ยน้องน่าสงสารมากเลยนะคะ ซึ่งตัวน้องเนี่ยปะทะเข้ากับแขนของเซี่ยเหลียนบาดเจ็บ น้องก็ร้องไห้ใช่ไหม โดนตบเข้าไปถึงกับสั่นไม่หยุดเลยทีเดียว จากนั้นหลางเชียนชิวจะตามมา และเซี่ยเหลียนจะได้กระบี่ฟางซินของตัวเองกลับคืนมาในรอบ100 ปี จากนั้นเนี่ย Huaxia จะสาปให้หลางเชียนชิวเป็นตุ๊กตาล้มลุก แล้วจากนั้นจะพาไปเบิกเนตร หรือไปทัวร์ลังชีหลง แล้วเราจะได้เห็นนะคะว่าน้องชีหลงเนี่ยปากแซบขนาดไหน ฉากเทพต้มผีก็มีนะคะ และฉากที่เด็ดที่สุดก็คือฉากเซี่ยเหลียนเนี่ยทุบชีหลง พอชีหลงไปด่า Huaxia ว่าพิการ ก็เลยได้กินหมัดเสด็จพี่ อันนี้เรียกว่าด่าข้าข้ารับได้ ด่าผัวพี่ที่เคารพคบไม่ได้นะคะ ฉากนี้ซีนนี้นะคะ อยู่ในนิยายเล่ม2สวรรค์ประทานพร ตัวซีรีส์ถ่ายจบไปแล้วนะ ยังไงก็รออ้ายฉีอี้ประกาศ on air นะคะ ใครอยากอ่านนิยายตอนนี้นะคะ แปลถึงเล่ม4แล้วส่วนเล่ม5เล่ม6เนี่ย เปิด pre-order แล้วก็ปิด pre-order ไปแล้วสำหรับท่านเจ้าเมือง หนังสือเล่ม5เล่ม6เนี่ยนัทก็เปย์ฟาๆไป 1,600 เลยนะ ยังไงก็สามารถไปจองที่ในร้านนอกได้นะคะ แล้วถ้าเกิดนัดได้นิยายมาเมื่อไหร่เนี่ยจะมาเม้าท์มอยให้ฟังกัน ใครชอบคลิปของนัทก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นัทด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Kan hampa, tiada yang kurasa mencinta.